สวัสดีค่ะ สถานการณ์ที่นิวซีแลนด์ตอนนี้เนี่ย เราก็อยู่ในช่วงล็อคดาวน์ Level โฟร์ หรือที่ระดับ สี่ นะคะ โดยทางรัฐบาลเนี่ยก็มีการขอร้องให้ประชาชนอาศัยอยู่ที่บ้านหรืออยู่ใน bubble ของตัวเอง แต่จากที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตามท้องถนนเนี่ยโล่งมากๆ คิดว่าประชาชนน่าจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่เห็นสองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ก็จะต้องทำการปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ แต่ในการที่จะออกไปข้างนอกในแต่ละครั้ง อย่างเช่นไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้ออาหาร ก็จะต้องสวมหน้ากากและยืนเว้นระยะห่าง สอง เมตรอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ และที่สำคัญนอกเหนือจากการสวมหน้ากากและยืนเว้นระยะห่าง สอง เมตรแล้วนั้น เราจะต้องทำการสแกนเพื่อให้ทราบถึงข้อมูล เอ่อ วันที่เวลาและสถานที่ที่เราไป นอกจากสแกนแล้วถ้าไม่มีแอปพลิเคชันเนี่ยก็ยังสามารถลงบันทึกในสมุดบันทึกได้ด้วยค่ะ เพราะข้อมูลในการบันทึกหรือการสแกนนั้นทำให้สามารถติดตามหากลุ่มเสี่ยงได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ